วันนี้นะคะลิจะมาพูดคุยนะเป็นคลิปที่แบบว่าเล่านะคะเล่าให้ฟังกันนะคะก็เป็นการรวบรวมคำถามนะคะที่ถูกถามเข้ามาบ่อยมากๆนะใน inbox นะก็เลยรวบรวมมาเป็นคลิปให้ฟังกันนะคะเดี๋ยวยังไงนะไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะมาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยใช้กล้องอะไรถ่ายนะคะตอนนี้นะคะที่ใช้อยู่ตอนนี้นะเป็นกล้อง Canon 600D นะคะใช้เลนส์ kit ปกติเลยนะแล้วก็กล้องอันนี้เนี่ยลิใช้มาตั้งแต่เริ่มต้นทำคลิปเลย คำถามต่อมานะคะใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อนะก็นะคะที่ใช้อยู่2โปรแกรมนะเป็นSony Vegas Pro นะคะเวอร์ชัน13 นะคะก็รู้สึกว่าตอนนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเวอร์ชัน14 เมื่อไหร่นะเพราะว่าเขายังไม่ได้อัปเดตอะไรแล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งนะคะเป็น Adobe Premiere Pro นะคะ CS6 นะคะคลิปหนึ่งนี่ใช้เวลาตัดต่อนานหรือเปล่านะก็ถ้าเอาแบบว่าขยันเลยนะเวอร์ชั่นขยันนะคะก็1วันก็เสร็จแล้วแต่ถ้าเกิดขี้เกียจอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าทำแบบไว้นิดนึงแล้วก็ค่อยมาทำต่อในอีกวันนึงหรือไม่ก็ทำกลางคืนเพราะว่าชอบตัดต่อตอนกลางคืนมากเพราะว่ามันสงบดีนะคะมีเวลาอะไรแบบคิดนู่นคิดนี่เยอะเขาเกิดทำแบบตอนเช้าๆมันคิดอะไรไม่ค่อยออก ต่อมานะคะข้อ4เริ่มต้นตัดคลิปเนี่ยควรใช้โปรแกรมไหนดีนะคะก็เอาตามความรู้สึกของลิกนะที่อยากแนะนำนะคะก็เป็น Sony Vegas Pro นะเพราะว่าลิกว่ามันง่ายมากสำหรับคนที่แบบว่าเริ่มต้นนะคะเพราะว่ามันมีสอนทั่วไป search หาได้ง่ายๆเลยนะคะดู Google ดู YouTube อะไรเงี้ยอย่างลิกนะคะก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องการตัดต่อมาก่อนเหมือนกันนะแต่ว่าใจแบบว่ารักนะคะอยากที่จะลองตัดต่อดูแล้วพอเราตัดไปเงี้ยก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบนะเราชอบดูคนอื่นเขาตัดต่ออะไรเงี้ยคือเวลาว่างๆเนี่ยชอบดูคลิปวิดีโอที่เขาสอนตัดต่อแบบมากแต่ว่าถามว่าทำได้อย่างเขาไหมก็ยังไม่ใช่นะคะแต่ว่าก็พยายามที่จะศึกษาเรื่อยๆเพราะว่ามันก็สนุกดีนะรู้สึกว่ามันได้ create อะไรอย่างเงี้ยไอเดียสมองอะไรเงี้ยเยอะดีนะคะ ใช้อะไรแต่งภาพนะก็ลิกใช้นะคะ Photoshop นะคะ CS6 นะและก็ Lightroom เวอร์ชัน 4.2 นะคะ ต่อมานะคะคำถามนี้คือแบบว่าเฮ้ยฮิตมากจริงๆนะคะขนาดว่าลิกทำคลิปแล้วนะก็นะคะเป็นสิวค่ะพี่ทำไงดีแนะนำหน่อย ก็จะบอกว่าให้ไปดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้ พี่หากผมยาวทำยังไงดีนะคะเมื่อก่อนนะเป็นคนที่ผมสั้นมากคือซอยทีเหมือนทอมเลยนะสั้นมากๆก็ไม่คิดว่าเตนจะผมยาวได้ขนาดนี้นะคะแต่ว่าใช้เวลานานพอสมควรเพราะว่าไว้ที 3-4 ปีนะกว่าจะยาวใครผมสั้นนะคะอยากผมยาวเร็วนะแนะนำไอ้นี่เป็นสเปรย์นะคะของยี่ห้อซันออนยี่ห้อเนี้ยมีขายอยู่ตามแบบ พวกตลาดรามสองพวกร้านที่เขาขายปีกส่งเครื่องสำอางอะไรเงี้ยจะมีขายนะคะพวกตามร้านในตู้กระจกในห้างอะไรอย่างเงี้ยคือจะมีขายยี่ห้อนี้นะ คำถามข้อสุดท้ายแล้วนะคะใส่ contact เลนส์ของอะไรนะอันนี้ถามกันเยอะจริงๆนะคะในคลิปนี้ก็ไปตามตอบให้นะคะแล้วก็มี inbox มาถามอีกเยอะเลยนะคะก็สีที่ใส่อยู่ตอนนี้นะคะอันนี้คือสีที่แบบว่าถูกถามบ่อยมากนะมันจะเป็นสีของ Mimi by Toni นะคะสี Baby X Light Grey นะก็คือจะเป็นสีเทาที่ดูธรรมชาตินะคือดูไม่น่ากลัวเพราะว่า เทาบางอันเนี่ยใส่แล้วเนี่ยตามันจะดูแบบน่ากลัวนิดนึงอะลิกรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าไม่แต่งตาอะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบน่ากลัวเลยแต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่ต้องแต่งตาจัดมากนะคะก็ยังใส่แบบไปเจอคนอะไรได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะอยากรู้อะไรแบบมากขึ้นก็ถามได้ตลอดนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะยังไงเดี๋ยวไว้เจอกับลิกใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ